เขายากไร้เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องการทำบุญอย่างหนึ่งแต่ก็ต้องเบิ่งนะว่าคนมาขอเฮานั่นเขาตั๋วบ่ บางเทื่อเห็นบ่ที่เห็นพวก ขอทานที่เป็นข่าวนะ เฮ็ดเป็นคนขากุดขาขาดนั่งอยู่สะพานลอยเห็นบ่ เฮาก็เอาเงินไปให้ เกิดว่าเขาพิการนะครับแต่พวกนี้ขาปลอมเลยครับขาขาดปลอมนะครับบ่ได้ขาขาดอีหลีพอแล้วปุ๊บ เขาสิเมือบ้านเขาก็ลุกขึ้นย่างไปเลยไปขึ้นรถเก๋งก็มี บางเทื่อ ขับรถกลับบ้านเซ้ยเลย บางเทื่อก็นั่ง รถลอยฟ้า ถอดเสื้อผ้าออกเป็นคนดีๆคือหมู่เฮาเจ้าข่อยบางเทื่อก็แกล้งตาบอดตาพิการ เฮาก็ให้ไปแล้วนะครับอันนั้นเป็นการให้โดยเสน่หานะครับบ่หวังสิ่งตอบแทนให้โดยเสน่หานี่มันต้องบ่มีหยังตอบแทนนะครับ แม้กระทั่งคำว่าขอบคุณ ผมเอาของไปให้พี่เอื้องนี่ เนาะ ผมเอาปลาค่อให้พี่เอื้อง หรือเอาข้าวอยู่นาผมนี่ปลอดสารให้พี่เอื้องสิ โดยเสน่หานี่แหละ พี่เอื้องก็บ่มีหน้าที่ต้องเฮ็ดหยังให้ผมเด้ บ่แม่นว่าผมให้พี่เอื้องแล้วพี่เอื้องต้องมาขับรถให้ผมพี่เอื้องต้องมาเฮ็ดงานบ้านให้ผมหรือพี่เอื้องต้องเอาน้ำชากาแฟมาให้ผมเวลาผมออกอากาศพี่เอื้องบ่ต้องตอบแทนหยังผมเลย นี่เอิ้นว่าการให้โดยเสน่หา แม้กระทั่งขอบคุณพี่เอื้องก็บ่ขอบคุณหยังรับไปดีมื้อแลงต้มปลา โอ้ข้าวใหม่ ก็เรื่องของพี่เอื้อง แน่บ่ล่ะครับ ผมก็บ่ต้องไปหวังหยังตอบแทนจากพี่เอื้องว่าให้เราเดี๋ยวเราต้องให้ ผมคืนใน10ปี20ปีหน้า เราต้องเอาของมาทดแทนผมถ้าเป็นแนวนั้นมันเป็นการให้นะครับ ที่ถ้าผมให้พี่เอื้องแล้ว แต่ว่าตอนจะให้ผมบอกพี่เอื้องมื้ออื่น พี่เอื้อง มาแต่บ้านมาแวะรับผมก่อนเด้อผมบ่มีรถมื้ออื่นผมจะเอารถไปซ่อม แล้วผมสิให้ปลาค่อพี่เอื้อง3ตัวแล้วก็ข้าว ถุงหนึ่ง5กิโลพี่เอื้องว่าโอเคมื้ออื่นเจอกันเพราะว่าบ้านพี่เอื้องต้องผ่านบ้านผมเด้ แม่ว่าล่ะแล้วก็มารับผมครับรับผมเรียบร้อยปุ๊บผมก็เอาปลาให้เรา3ตัวกับ ข้าวถุงหนึ่งอันนี้บ่เป็นการให้เด้อครับ มันมีการแลกเปลี่ยนกันแล้วนี่ แม่ว่าล่ะเจ้ามาส่งข่อยข่อยจะให้ปลาเจ้าก็มันก็ซ้ำ แลกเปลี่ยนกันบ่เป็นการให้โดยเสน่หาบ่อยู่ภายใต้กฎหมายเรื่องการให้โดยเสน่หานะครับเป็นเรื่องอื่นไปเป็นนิติกรรมอย่างอื่นไป มันต้องให้โดยบ่ต้องตอบแทน ที่นี่มาเบิ่งตามกฎหมายการให้โดยเสน่หาคือหยังครับก็คือมันเป็นสัญญานะครับมันต้องมีสองฝ่าย ต้องมีสองฝ่ายให้เจ้าของได้บ่ไปซื้อแหวนเพชรให้เจ้าของซื้อกับข้าวแซ่บๆตำบักหุ่งตำบักหุ่งปิ้งไก่สเต็กให้เจ้าของกินถือว่าให้เจ้าของบ่แม่นนะครับ บ่เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นการซื้อใส่ปากเจ้าของซื้อแหวนใส่นิ้วเจ้าของเรื่องของเจ้าของครับ มันต้องมีสองฝ่ายครับ ผู้ให้โอนทรัพย์สินของเจ้าของไปโอนทรัพย์สินของคนอื่นก็บ่ได้เด้ ไปเอาของอื่นมาให้ก็บ่ได้ครับบ่ได้ต้องเป็นของผมของเจ้าของ ให้กับบุคคลอื่นโดยเสน่หา กฎหมายใส่คำว่าโดยเสน่หานะครับ แล้วก็ผู้รับนะครับผู้รับนะยกตัวอย่างแบบพี่อึ้งนี่ครับเราต้องยินยอมรับเอาปลาคอผมกับเข่า จากผมไปถ้าเราว่าโอ้เขาบ่เอาข่อยบ่เอา ปลาคออยู่บ้านข่อยเต็มสาหนึ่งข่อยบ่เอาข่อยอยากได้ปลากดหรืออยากได้ปลาหมอข้างดำข่อยบ่เอาปลาคอ เราบ่เอาครับเขาก็บ่เอาอยู่บ้านข่อยมีเขากำมีเขาเมาอยู่ข่อยบ่เอา ตอนนี้เขากำลังเกี่ยวเขาดอครับบ่เอาบ่เอาเด็ดขาดอันนี้การให้บ่สมบูรณ์นะครับการให้บ่เกิดขึ้นเด้อ เพราะเราบ่เอาไงเราต้องรับมอบทรัพย์สิน เราต้องยอมรับนะครับยอมรับเราจะเอาเดียวนั้นหรือเราบ่เอาเดียวนั้นก็แล้วแต่นะครับ เราว่าบ่เป็นหยังมื้ออื่นยังเอาก็ได้เพราะมื้ออื่นผมส่งมอบการให้สมบูรณ์เลย ครับถ้าเราเอาเราบอกปัดการให้บ่เกิดขึ้นนะ ให้กันแล้ว บ่ได้หวังผลหยัง ครับบ่ได้หวังผลหยัง เสน่หาเขาเลยให้เขาครับถ้าบ่เสน่หาก็บ่ให้เด้ แต่บางเทื่อการให้เกิดจากการรำคาญก็มี มาขอเศร้าขอแรงโอ้ยรำคาญบ่ให้มันก็กวนก็วนเห็นบ่ลูกบ่ขอเงินไปซื้อยาจังซี่บ่ให้มันก็สิฆ่ามันก็สิม้างบ้านเผาบ้าน ให้รำคาญก็เลยให้มันไปจังซี่ครับ อันนี้บ่ได้เสน่หาเด้แต่ว่ารำคาญไง แต่ตามกฎหมายก็ถือว่าให้คือกันเพราะให้มันก็รับได้ลูกแม่นบ่ล่ะ มันก็รับมันก็ไปซื้อ ของที่มันต้องการ ไปซื้อมอไซค์ ไปซื้อยาเสพติดไปซื้อเหล้ามากินน้ำโม ไปซื้อยา ไปซื้อของ ที่ดีมีประโยชน์ซื้อเสื้อผ้าหน้าแพรใส่จังซี่ก็บ่ว่ากันแล้วแต่ว่ามันขอไปหยังนะครับ แต่เฮาพิศวาสเขาเฮาจังให้ ครับ ที่นี่ถ้าว่าการให้ ทรัพย์สิน บางเทื่อให้เงินในทองนี่มันบ่ต้องเฮ็ดหยังเด้ ให้ปากกาจังซี่ครับเอาให้เขาแล้วก็แล้วมันบ่ต้องไปเฮ็ดเป็นหนังสือจดทะเบียนหยังให้มันเมื่อยตะตุ่มเด้ แต่ว่ามันมีบางอย่างครับกฎหมายเขียนไว้เลยว่า ท่านสิให้หยังกันก็แล้วแต่นะ ถ้าตามกฎหมาย ถ้าเป็นเรื่องซื้อขายกันตามกฎหมาย ต้องเฮ็ดเป็นหนังสือและจดทะเบียน อาทิเช่น ให้ที่ดินนะครับ ต้องเฮ็ดเป็นหนังสือและจดทะเบียนเด้ ให้โฉนดที่ดินจังซี่ ให้นายกนายขอ ถ้าตามสัญญาซื้อขายจะต้องจดทะเบียนและเฮ็ดเป็นหนังสือ การให้ก็ต้องเฮ็ดเป็นหนังสือแล้วก็ ต้องจดทะเบียนตามกฎหมายเลย ถ้าให้โฉนดที่ดินเขาแต่ว่าบ่ไปโอนบ่ไปจดทะเบียนบ่เฮ็ดเป็นหนังสือการให้บ่สมบูรณ์นะครับถือว่าบ่มีการให้เด้ ซื้อขายกฎหมายว่าต้องเฮ็ดเป็นหนังสือและจดทะเบียนการให้ก็ต้องเฮ็ดเป็นหนังสือและจดทะเบียน มันจังจะสมบูรณ์นะครับ ถ้าบ่มีสองอย่างนี่การให้บ่สมบูรณ์แต่ว่าถ้าให้อย่างอื่นที่บ่มี กฎหมายบ่ได้บังคับไว้ให้โทรศัพท์มือถือนี่ต้องไปจดทะเบียนอยู่อำเภออยู่บ่ครับให้มือถือกันบ่ต้อง ให้แหวนเพชรจังซี่ต้องไปเฮ็ดอยู่ ต่อหน้านายอำเภออยู่บ่ก็บ่ต้อง แต่ว่าให้ที่ดินนี่ต้องครับกฎหมายบอกว่าต้องเพราะว่าการซื้อขายที่ดินต้องเฮ็ดเป็นหนังสือและจดทะเบียนการให้ก็ต้องเฮ็ดนำ ถ้าบ่เฮ็ดถือว่าบ่สมบูรณ์ถือว่าบ่มีการให้นะครับ ท่านจะไปทวงเขาบ่ได้เด้เอามื้อนั้นว่าสิให้ข่อยให้ที่ดินข่อยแล้วก็บ่ให้นัดข่อยไปเรื่อยๆว่าเดี๋ยว สิ้นเดือนสิไปจดทะเบียนให้ หาค่าโอนก่อนแล้วก็บ่ให้ข่อยอิหยังสินะ มื้อหลังสิไปฟ้องว่าเขาผิดสัญญาให้บ่ได้เด้อครับ เพราะว่ามันบ่ได้ มีการให้กันมันบ่สมบูรณ์ บัดนี้ให้แล้วเอาคืนได้บ่ บางคน ให้แล้ว สองมื้อสามมื้อมาโอ้มันเป็นตาสั่งเว้ยมันเห็นเฮามันบ่เอิ้นเลยมันได้ของเฮาไป กินต้มปลาเลยเสยคือคนบ่จักกันนี่ เครียด อยากถอนคืนการให้ได้บ่ ครับมีกรณีเดียวครับกฎหมายบอกว่าถอนคืนการให้ต้องเป็นเรื่องเนรคุณ คำว่าเนรคุณนี่คันพ่อแม่ด่าลูกคนใดเลยถือว่าจบเลยโอ้บักลูกเนรคุณ บักเนรคุณเลยนี่เสียหายเลย หรือบักบ่ฮู้จักบุญคุณคนจังซี่นะเสียเลยเด้ครับ เขาเอิ้นบักหมูบักหมายังดีกว่า ถ้าถอนคืนการให้เพราะเหตุเนรคุณกฎหมายก็มีเงื่อนไขอยู่บ่แม่นว่าให้เขาไปแล้วมื้ออื่นมาเจ้าเนรคุณ ขอเมือบ้านนำก็บ่ให้เมือ เอาของข่อยมาคืนที่ข่อยเคยให้เจ้ามันบ่ได้เลยครับมันต้องเข้าเหตุ ประการแรกก็คือ ประทุษร้าย ตีขาทำลายเป็นความผิดทางอาญาอย่างร้ายแรงกับผู้ให้นะครับ ผมให้ทรัพย์สินนายกอไป เป็นแหวนเพชรเป็นที่ดอกที่ดินยังก็ตามแต่ให้ไปแล้ว 3-4 มื้อมามันมาตีผมครับ เอาปืนมาไล่ยิงผมอ่ะ เห็นบ่ เป็นความผิดทางอาญาด้วยประทุษร้ายทำลายร่างกายผมไล่ฆ่าผม ดีผมหลบท่านยิงมา2 ลูก 3 ลูกบ่ถือ ถือว่าพยายามฆ่านี่เห็นบ่ ผมถอนคืนการให้เพราะเหตุนี้แล้วคุณได้เด้ ถอนคืนไปถอนคืนอยู่ไสแล้วก็ไปฟ้องศาลพุ่นแหล้ว ไปถอนคืนอยู่ศาลพุ่น ครับศาลจะสั่งให้เพิกถอนบ่ก็ต้องเบิ่งพยานหลักฐาน ครับว่ามันเข้าเหตุบ่ อันที่สองเหตุให้ผมเสียชื่อเสียงเห็นบ่ ไปเว้าให้ผมเสียชื่อเสียงเหตุให้ผู้ให้คือผมนี่เสียชื่อเสียงผู้รับมันไปเว้าตัวทีบตัวแดน ครับ หรือหมิ่นประมาทผม หมิ่นประมาท ซึ่งมันมีความผิดตามกฎหมายอาญาอยู่แล้วอันนี้ผม ถอนคืนการให้เพราะเหตุเนรคุณได้ ครับอันที่สาม ให้ไปแล้วบ่เลี้ยงดูผู้ให้ผู้รับได้ไปแล้วบ่เลี้ยงดูผู้ให้ ในยามที่ผู้ให้นี่ยากไร้ยากจนข้นแค้นบ่มีสิกิน บ่มีข้าวกอกหม้อ ผู้รับไปนั่นก็ ฐานะต้องมีฐานะดีกว่าเด้ครับถ้าเขาก็ยากจนพอปานกันกับผู้ให้ก็จักสิว่าจังได๋แล้ว คือให้ที่ดินเข้าไปเขาเอาที่ไปจำนองสมมุติ กับธ.ก.ส.บ่เคยใช้หนี้เลยเพราะว่าบ่มีเงินตั้งแต่ได้รับที่จากผู้ให้มานี่โอ้ทุกข์ขนาดเลย เอาที่ไปจำนองเงินก็ใช้เบิดดอกก็บ่ได้จ่ายเขาเขาสิฟ้องมื่นมื้อฮื้อนี่ แล้วปรากฏว่าผู้ให้น่ะมาบอกว่าเอ้ยเจ้าเป็นผู้รับเจ้าเอาที่ดินข่อยไปนั่นข่อยขอ ข้าวขอน้ำกินแน่ข่อยมันทุกข์ยากหลาย ผู้รับนั่นก็บอกว่าโอ้ยข่อยก็บ่มีคือกันทุกข์พอสิตายแล้วนี่อันนี้ไปถอนคืนการให้เพราะเหตุเนรคุณบ่ได้เด้เพราะเขาก็อยู่ในฐานะยากไร้คือกันแต่ว่าถ้าผู้รับมันได้ที่ไปแล้วมันรวยครับเงินต่อเงินได้ที่ไป อาจจะไปจำนองก็ได้เอา เราเอาเงินไปค้าขายจนรวยเป็นมหาเศรษฐี แล้วเฮาไปขอ แนวกินแนวอยากหรือบอกว่าให้พาไปรักษาพยาบาลไปโรงพยาบาลแน่เจ็บไข้ได้ป่วยบ่พาไปบ่สนใจบ่ให้เงินบ่ดูแลบ่หยังเลย อันนี้ถือว่าเข้าเหตุแล้วครับ นี่ละคุณ ไปฟ้องศาลเพิกถอนการให้เพราะเหตุเนรคุณได้แต่ว่าต้องอยู่ในอายุความเด้ท่านทราบเหตุแล้วท่านต้องฟ้าวเพิกถอนภายใน6 เดือนเด้ หรือไปให้อภัยเขา โอ้ยบ่เป็นหยังดอกมื้อหลังอย่าเฮ็ดอีกเด้อข่อยให้อภัยเจ้าที่เจ้าไล่ยิงข่อยน่ะหรือเจ้าไป เว้าพื้นข่อยอ่ะหรือเจ้าหมิ่นประมาทข่อยหรือเจ้าบ่เลี้ยงดูข่อย ข่อยให้อภัยเจ้ามื้อหลังอย่าเฮ็ดอีกเด้อแล้วหมอนั่นก็ครับผมบ่เฮ็ดอีกไปฟ้องเขาบ่ได้ไปให้อภัยเขาแล้วก็ต้องรอให้มันเกิดเหตุ ขึ้นใหม่ซะก่อนมันไล่ยิงใหม่ซะก่อนให้มันมาด่าซะก่อนให้มันหมิ่นประมาทซะก่อนให้มันบ่เลี้ยงดูซะก่อนให้มันบ่พาไปหาหมอซะก่อนอันเก่านั่น ไปให้อภัยเขาแล้วเด้ แน่ว่าล่ะถือว่า ไปฟ้องร้องเขาบ่ได้ ครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นอยู่โรงอยู่ศาลหลาย กรรมหลายวาระคือกันเด้ส่วนมากก็เป็นลูกเต้านี่แหละครับพ่อแม่ให้ไปแล้วหาย แต่ก่อนมาบ้านมื้อละ8 เทื่อพาครอบครัวมาเยี่ยมโอ้ผู้เฒ่าผู้โทดีขนาดเพราะว่ามัน สิมาปอล้อเอาเด้ อีแม่ข่อย เห็นที่เจ้า มีอยู่หลายแปลงข่อยอยากได้เอาไปจำนอง ไปยืมเงินแล้วก็เอาไปซื้อรถแล่นค้าขายกับครอบครัวกับเมียนี่ เลยสิไปลงทุนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ พ่อแม่ก็สิตนศาสตร์มัน ก็เที่ยวมาขอที่แรกก็ บ่เอาไว้เป็นมรดกกูกูบ่ทันตายง่ายดอก มึงสิเอาไปหยังสิ มันก็มาทุกมื้อแล้วมาเที่ยวมามันก็เอาของมาปะล้อเอาของมาฝากมาต้อน มานวดมาเฟ้นให้แม่นบ่ล่ะเอาลูกเอาหลานมาเล่นนำผู้เฒ่าก็เริ่มใจดีที่ละบาด ที่ตนศาสตร์มันสิไปค้าไปขาย มันมาขอที่ดินไปจำนองหรือ ให้โอนให้มันเลยมันจะไปเฮ็ดนิติกรรมหยังก็แล้วแต่มัน แม่นบ่ล่ะคันให้ผู้เฒ่าเอาไปจำนองผู้เฒ่าก็ต้องไปธนาคารไปสถาบันการเงินยากอีก แม่นบ่ล่ะโอนเป็นชื่อมันซะจังซั่น ผู้เฒ่าก็เลยหลงล่มก็ให้มันไป ได้ปุ๊บโอนปุ๊บหายครับ ไปเลยค่าธรรมเนียมให้ผู้เฒ่าออกให้อีกในการโอนน่ะ บ่มาจักเทื่อผู้เฒ่าโทรหาเป็นได้คือบ่มาหาแม่แน่ปีใหม่ก็บ่มาสงกรานต์ก็บ่มา วันศาสตร์วันโกนวันตรุษก็บ่มาหนีเลยเจ็บไข้ได้ป่วยโทรไปบอกมันมาเบิ่งแม่เด้อแม่บ่มีคนพาไปหาหมอได้เจ็บขาเจ็บแข้งนี่ปวดเข่า ปวดหัวสิไปตรวจมะเร็งนั่นนี่นู่นมันบ่สนใจบ่รับโทรศัพท์บ่พาไปเลย เห็นบ่เป็นเนรคุณขึ้นมาเลยก็มีเด้อครับผู้เฒ่าก็ บางเทื่อผู้เฒ่าสมัยใหม่เนาะ ว่าให้มันไปมันบ่เลี้ยงดูนี่ข่อยบ่มีหน้าเฮ็ดได้ข่อย ตายเลยเด้ บ่ทันให้ดอก เฮ็ดพินัยกรรมไว้ก่อนตายมึงจังมาเอาให้ตอนเป็นก็ให้ได้นะครับโดยเสน่หา หลังจากตายแล้ว ก็ให้โดยพินัยกรรมนั่นแหละคือพินัยกรรมจะมีผลตอนตาย คือเป็นการให้อย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องตายก่อนมึงจังเอา เฮ็ดพินัยกรรมไว้ว่าถ้าตายแล้วให้ นายกนายขอไป ตอนมีชีวิตอยู่นายกนายขอก็บ่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ได้เพราะว่าเราบ่ทันตายไง เขาก็สิแซงที่ละบาดนี่ผู้ที่เขาหูว่าเฮ็ดพินัยกรรมให้เขาน่านตายแท้พินัยกรรมจะได้เป็นผลก็มีคือกัน ครับถ้าเป็นคนบ่ดีนะครับ บาดนี้บางเทื่อ ลูกหลานมันหัวดีเด้ พ่อแม่บอกว่า เดี๋ยวสิยกที่ดินให้เด้อผู้ละแปลงผู้ละโพด ไผพร้อมแล้วก็ไปโอนเอาแม่สิโอนให้แม่ก็เบิ่งแล้วเวลาเหลือหน่อยเวลาในขวดแก้วแล้ว แม่ก็ป่วยก็ซ้อกระแส ไปโอนเอา ลูกคนหนึ่งมันหัวดีครับ เมื่อไปโอนอยู่ที่ดินนั่น ถ้าปกติแล้ว ก็ต้องเฮ็ดเป็นหนังสือจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าพนักงานที่ดินแม่นบ่ล่ะ ก็คือผู้ให้คือแม่ ยกให้ลูกนายกนายขอจดทะเบียนเสียค่าธรรมเนียมไปโอนกันถูกต้องโฉนดก็เป็นชื่อลูกไป โดยเขาก็สิสลักหลังว่าเป็นการให้เด้ครับเขียนว่าให้เด้ ว่านี่ให้ปุ๊บเกิดลูกบางนี้มันบ่ดี นี่ล่ะมันเข้าเหตุ3อย่างนี่ประทุษร้ายทำลายร่างกายหมิ่นประมาทดูหมิ่น ทำให้เสียชื่อเสียงบ่เลี้ยงดูบ่อุปการะบ่พาไปหาหมอหาหยังที่ผมเว้าไปแล้วนะครับ แม่ก็สิฟ้องเอาคืนได้เด้ เอาล่ะมันสลาดตอนไปเฮ็ดนิติกรรมมันว่าแม่บ่ต้องเฮ็ดอันให้เด้อเฮ็ดเป็นซื้อขายซะผมสิเอาเงินใส่มือให้แม่10,000 20,000นี่ล่ะ สำว่าผมซื้อกับแม่เนาะแม่ก็ห่วยให้ซื่อๆบ่ได้จักบาทตัวกูค่าธรรมเนียมเสียอีก ย้อนอยากให้มันก็เลยเฮ็ดเป็นซื้อขายครับ ซื้อขาย 20,000 เดี๋ยว ราคากันเองไงแม่ลูกปกติให้นี่แม่บ่ได้หยังเนี่ยโดยเสน่หาไงแต่ว่าเฮ็ดเป็นซื้อขายครับ เปลี่ยนจาก การให้เป็นการซื้อขายคือแม่ ขายให้ลูก เมื่อเป็นการซื้อขายกันเอกสารมันยันแนวนั้นเวลาลูกมันประพฤติชั่ว จะไปถอนคืนการให้เพราะเหตุนี้แล้วคุณบ่ได้เด้ครับเพราะว่ามันบ่เป็นการให้ครับมันเป็นการซื้อขาย ซึ่งอย่าคิดว่ามันสิบ่เกิดขึ้นได้ บางเทื่อลูกหมอนี่ก็ บ่ได้มีพฤติกรรมเลวร้ายแบบที่ผมว่า 3-4 อย่างหรอกที่แม่จะมาถอนคืนการให้แต่ว่ามันมีกองเสื่องเด้ ลูกหลานคนอื่นน่ะที่มันก็ได้ไปคือกันแต่ว่ามันใส่เบิดแล้วให้มันไปนะมันขายกินมันจำนองเบิดแล้วมันเห็นแปลงนี่เป็นราคาน้ำติดทางดำเขากำลังสิมาสร้างศูนย์การค้าหรือ โอ้ ครับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใส่แถวนั้นเจริญบอกง่ายๆซะ ศูนย์การค้าสิมาลง มันเลยไปโยแม่ว่าแม่ฟ้องเอาคืนกับอ้ายผู้นี้กับน้องผู้นี้ ผมสิว่าค่าธรรมเนียมศาลจ้างทนายให้ ฟ้องเอาคืนเลย หมอนั่นก็อาจจะบ่ได้เฮ็ดเนรคุณหยังต่อแม่เลยเพียงแต่ว่าบ่มาหาแม่3 เดือน มันค่าหาอยู่หากินหรือมันป่วยสิ พี่น้องก็หาเหตุให้เลยแม่เจ้า ไปฟ้องศาลเอาที่ดินคืนเลยได้มา ให้ข่อยส่วนหนึ่งเพราะข่อยเป็นผู้ออกเงินแล้วเจ้าก็เอาไว้ส่วนหนึ่งมันบ่มาเยี่ยมเจ้า3 เดือนนี่บ่มันเนรคุณในบักห่านี่เห็นบ่ หาเหตุครับพี่น้องโยให้แม่ผู้ให้นี่ฟ้องเอาคืนจากผู้รับซึ่งยังบ่ทันเข้าเหตุเนรคุณหยังเลยก็มีครับอย่าวันบ่มีได้อยู่โรงอยู่ศาลนั่น ผมเห็นเรื่อย แม่ก็หาเหตุขึ้นมาบาดนี้มันบ่เลี้ยงดูมันด่ามันโทรมา ด่าเศร้าแรงมันหมิ่นประมาทเห็นบ่ก็ไปบอกทนายแนวทนายก็เฮ็ดเรื่อง ทนายเขาเฮ็ดได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว บ่ได้จ้างเขานั่น เขาเฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะ ไปบอกเขาว่ามันนี่แล้วคุณมันจังซั่นจังซี่เขาก็เฮ็ดเรื่องกันไปฟ้องศาลเห็นบ่ ส่วนแพ้ชนะก็แล้วแต่พยานหลักฐานแล้วแต่ข้อเท็จจริงเห็นบ่ นี่แนวนี้ก็มีเด้ครับ เขาก็เลยคิดว่าแน่อนาคตเนาะพี่น้องหลายคนเดี๋ยวก็สิมีผู้มายุแม่เอาคืนจากผมอีกผมเฮ็ดเป็นซื้อขายเลย เอาเงินให้แม่ 20,000 ยอมเสีย 20,000 เลย ให้แม่ไปซะแม่บ่ต้องให้ผมเด้อผมซื้อเอา 20,000 เห็นบ่จบเด้อครับ บ่จบจังได๋ล่ะมันบ่แม่นเรื่องให้ถึงจะนี่ละคุณอีหลีก็เอาคืนบ่ได้ครับเป็นเรื่อง ซื้อขายเขาจ่ายเงินให้ แม่ผู้ที่เป็นเจ้าของที่เรียบร้อยเสร็จสรรพต่อหน้าที่ดิน ที่ดินก็สิมาสงสัยว่าเอาที่บักแพงหนึ่งที่ต้อง บักหลายแสนหนึ่งให้กัน 20,000 มันแม่นอยู่เอาก็กูจะขายให้ลูกกู 20,000 สิเป็นหยังล่ะที่ดิน แม่ว่าล่ะเขาเฮ็ดสัญญาไปที่เราไปซื้อขายกัน 20,000 ค่าธรรมเนียมก็คิดไปที่เราจะคิดเท่าใดก็คิด แต่ให้ซื่อๆก็ยังให้อยู่ค่าธรรมเนียมก็ให้แม่ออกบางเทื่อลูกนะ เห็นบ่ขี้หายอยู่เด้ ปกติแล้วเฮาเป็นผู้รับเนาะเฮาก็ออกค่าธรรมเนียมเอง แม่เราไปโอนให้แล้วก็เมื่อยพอแห้งแล้วให้ลูกให้เต้าไปก็รักษาของเพิ่นไว้ทำมาหากินให้มันเกิดประโยชน์ก่อประโยชน์บ่แม่นเอาไปแล้วก็เฮ็ดให้มันลดน้อยถอยลง ที่ก็คอยตัดขายไปแต่พื้นใหญ่แน่ก็ตัดขายแต่ละไร่2ไร่3ไร่นั่นนี่เอาไปมาเบิดหรือขายลำเดียวเลย ขายลำเดียวแล้วก็เอาเงินไปก่อประโยชน์ไปค้าไปขายแล้วรวยขึ้นมาก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่ามีแต่เบิดลงไปหนา หายไป ทรัพย์สินที่พ่อแม่หาเกิดเป็นกับตายละลายหายไปเบิดลูกเอาไปค้าขายแบบ เจ๊งว่าง่ายๆซะบ่มีการวางแผนเห็นเขาค้าหยังก็อยากค้าเห็นเขาค้าขายดีเขาขายบักทุเรียนเขาปลูกบักทุเรียนก็ไปปลูกของเขาบ่มีภูมิความรู้บ่มีหยังเลยปลูกก่อนแม่งกินตายเบิด เห็นเขาปลูกยางก็ปลูกพักนึงก็ปลูกยางปลูกบักพริกก็ปลูกอ้าว บ่มีความรู้บ่มีประสบการณ์ปลูกหยังเลี้ยงหยังก็ตายเขาเลี้ยงงัวเขางัว ตัวใหญ่ๆงัวพันธุ์งัวหยังก็ไปเลี้ยงนำเขาลงทุนบักหลายหนึ่งงัวตัวล้านก็ไปซื้อเขามาเห็นบ่ล่ะก็เลี้ยงบ่เป็นกะว่าสิขายจัก5 ล้านโน่นแล้วโอ้ยผู้ไปซื้อครับงัวตัวล้านซื้อมาแพงซื้อขายบ่ออก น้อยมันก็ตายงัว ลงทุนแบบบ่มีความรู้ สุดท้ายแล้วก็เบิดบ่ยังพ่อแม่ก็เป็นทุกข์นำเอาคืนก็ จังได๋ล่ะมันไปติดอยู่ สถาบันการเงินมันจำนองอยู่มันจะขายฝากก็ขาดเลย ครับ ก็เจ็บช้ำน้ำใจ นอนกลืนน้ำตาแล้วพูดมันบอกแม่บางเทื่อ ยังว่าท่านให้มันดอก แต่ว่าพ่อแม่ก็ลำบากแล้ว ก็คือพ่อแม่ว่าบ่ท่านให้ดอกลูกก็ว่าผมอยากได้เงินเนี่ยไปค้าขายนี่ ซื้อแม่นี่แม่ไปจำนองที่ผมสิพาแม่ไปเห็นบ่ พาแม่ไปจำนองกับสถาบันการเงินหรือนายทุนนะครับ ไอ้แม่นี่ไปสำนักงานที่ดินไปหานายทุนเลยเพราะมันซื้อแม่ไงแม่ว่ายอมวนแม่ก็จำนองให้ผมที่สันมันแอวอาละวาดกวน แม่ก็ไปจำนองเดี๋ยวผมสิผ่อนเองผมสิ ใส่หนี้ให้แม่เองแม่ไปเซ็นอยู่ที่ดินก็แล้ว พอมันได้เงินปุ๊บ แม่คิดว่ามันสิผ่อนเด้ผ่อนธนาคารหรือผ่อนนายทุนมันบ่ผ่อนเลยครับ บ่ผ่อนบาทนี้ เขาก็ฟ้องแล้วครับฟ้องบังคับจำนอง บ่ใส่หนี้เขาอ่ะแม่เราก็บ่ฮู้เรื่องแนวลูกรับปากว่าจะผ่อนเขาจะใส่หนี้แทนดอกมงดอกเบี้ยบ่ให้ยาก เห็นบ่ สุดท้ายแล้ว แม่ก็ต้องมานั่งใส่หนี้ ถ้าเราฮู้ว่าลูกเอาไปจำนอง แล้วก็บ่ใส่หนี้เขา เขากำลังสิฟ้อง แม่ก็ต้องไปใส่หนี้ หรือแม่ก็บ่มีเงินแม่ก็เบิด เขาบ่เป็นราคาเขาก็ยึดที่จังซี่ครับ บ่มีหน้าสิเฮ็ดกินได้บาดย้อนลูกครับมันหัวดีหลาย สิโอดควรแนวใดล่ะครับลูกเจ้าของเจ้าของมีเด้ครับอย่าว่าบ่มีเด้หลายปีก่อนนี่ เคยมีลูกฮอดเป็นพยาบาลนี่ครับมาตัวแม่ ว่ามีความจำเป็นต้องการเอาเงิน ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เดือดร้อนหลายพยาบาลนี่ครับแม่ก็พาไปจำนอง จำนองแล้วปุ๊บมันบ่ใส่หนี้เลยพยาบาลตัวแสบนี่เขามายึดที่แม่ขายทอดตลาดเด้ครับ15 ไร่ ก็สิฮู้บ่ แม่นี่ก็ จักสิเฮ็ดแนวใดครับเขามายึดที่ขายทอดตลาดบ่มีหม่องไปรัฐบาลก็บอกว่า ไผมีปัญหาหยังไปศูนย์ดำรงธรรมเด้อตู้ปน111ไปแจ้งเพิ่นเพื่อเพิ่นเคลียร์ให้ แม่ก็บ่มีทางไปก็เลยไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมครับอยู่กันทล่ม ศูนย์ดำรงธรรมก็ไผเป็นนายทุนล่ะนายกนายขอก็เอิ้นมาเฮ็ดหนังสือไปเอิ้นนายกนายขอมานั่งคุยกันนายกนายขอว่าผมบ่เกี่ยวข้องเอามา จำนองไว้นำผมบ่ใช้หนี้ผมก็ฟ้อง สิมาให้ผมซอยจังไดล่ะก็ใช้หนี้ผมติล่ะ นายทุนเขาก็ เฮ็ดตามกฎหมายเนาะผมฟ้องบังคับจำนองผมขายทอดตลาดมันก็สิทธิ์ของผมตามกฎหมายผมเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา แม่ก็เอาเงินมาใช้หนี้ติล่ะเงินผมเอาต้นทวนนี่เอา500,000นี่ แม่นบ่ล่ะจบกันนี่เราก็บ่มีแล้วผู้เฒ่าศูนย์ดำรงธรรมก็เฮ็ดหยังให้บ่ได้เด้ครับไปไกล่เกลี่ย เพราะว่าศาลตัดสินแล้วให้เราเจ้าหนี้เราชนะ เราก็พร้อมที่จะบังคับคดียึดทรัพย์เห็นบ่บาปกรรมก็ไปตกกับผู้เฒ่าบัดนี้ อันลูกผู้เป็นพยาบาลก็เสเวิร์นนะครับมันใช้เงินเบิดล่ะ เห็นบ่ เรียบร้อยเลย เป็นตาซีโตนครับอยู่กันถล่มศูนย์ดำรงธรรมก็พยายามไกล่เกลี่ยนายทุนเขาก็ว่าบ่ ผมมานี่มันบุญนะเดี๋ยวนี้ปกติผมบ่มาก็ได้ศูนย์ดำรงธรรมเฮ็ดหยังผมมาฟังเบิ่งก่อนว่าสิใช้หนี้ผมได้บ่ถ้าใช้หนี้ได้เอาปลดไปเลยผม ขึ้นให้เลยใช้หนี้ผมมา500,000ได้บ่ล่ะ ยายกับผมยายก็ยายบ่มียายบ่มียายสิเอาเงินไสมาใช้หนี้ ให้นายทุนยายบ่มีสิมายึดของยายบ่ได้เด้ลูกมันเอาเงินไปเอาไปเอิ้นลูกมาเบิ่งเอิ้นมันก็บ่มาครับ บ่มาพยาบาลตัว